สวัสดีครับ ผมทศพล ดำเนินผล แนะบทสวดคาถา เคล็ดลับแห่งธรรม วันนี้ผมจะมาอธิบายให้กับทุกๆท่าน ที่มีความศรัทธาในหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เกี่ยวกับอภินิหารของหลวงปู่ทวด และพระพุทธคุณของหลวงปู่ทวด การใช้พระคาถาหลวงปู่ทวดเปิดโลก และการแขวนพระหลวงปู่ทวดซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกัน เชิญเลยครับ เมื่อเอ่ยชื่อหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ผมเชื่อว่าทุกคนในประเทศไทยต้องรู้จัก เป็นตำนาน 400 กว่าปี สมเด็จเจ้าพระโคะหรือหลวงปู่ทวดเป็นที่รู้จักของชาวไทยทุกภูมิภาค ในฐานะพระศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์และอภิญญาแก่กล้า จนได้สมญาว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ประวัติอันพิสดารของท่านมีเรื่องเล่ากันมาไม่รู้จบสิ้น ยิ่งนานวันยิ่งซับซ้อนและขยายวงกว้างออกไป กลายเป็นความเชื่อความศรัทธาอย่างฝังใจ หลวงปู่ทวดเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงๆ เป็นเกจิอาจารย์รูปสำคัญ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ผู้ที่ศรัทธาในหลวงปู่ทวดเชื่อกันว่า พระเครื่องที่สร้างเนื่องโดยท่านจะมีอานุภาพ ศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผู้มีพระเครื่องหลวงปู่ทวดในครอบครอง สามารถกันภัยไล่ทุกข์และเรียกเงินได้ สมเด็จเจ้าพระโคะในฐานะพระโพธิสัตว์ หน่อพระพุทธภูมิ ผู้ทรงศีลวิสุทธิทรงธรรม และปัญญาญาณอันล้ำเลิศ ประกอบด้วยกฤษฎาภินิหารและปาฏิหาริย์ไม่ว่าท่านจะพำนักอยู่ณสถานที่ใด ที่นั้นจะเป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา ไม่ว่าท่านจะจาริกไปณที่ใดก็จะมีคนกราบไหว้ ฟังธรรมหลักการปฏิบัติของท่านเป็นหลักสำคัญของพระโพธิสัตว์ ช่วยเหลือประชาชน และเผยแพร่ธรรมให้ชาวโลกอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข มีความเคารพเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ สมดังคำว่า พุทธังธัมมัง สังฆัง สรณัง คัจฉามิตลอดไป อภินิหาร หลวงปู่ทวด สามารถเหยียบน้ำทะเลจืด กันภัย ไล่ทุกข์ เรียกเงิน ตำนานหลวงปู่ทวด สมเด็จพระสังฆราชาครูปราจารย์ ผู้เชี่ยวชาญทางไสยเวทและพุทธศาสตร์ แห่งกรุงอโยธยา ต้นกำเนิดตำนานหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และความศักดิ์สิทธิ์ ของสุดยอดพระเครื่อง คุ้มครองป้องกันภัย เสริมดวงชะตาให้อุดมโชคลาภที่คนนิยมบูชา แม้นเวลาจะผ่าน กว่า 400 ปีแล้วก็ตาม พระพุทธคุณหลวงปู่ทวด สามารถลอดกระสุน แคล้วคลาดระเบิด มีคำกล่าวที่ว่า แขวนหลวงปู่ทวดแล้วไม่ตายโหง คือคำกล่าวของพระครูวิสัยโสพล ทิมธรรมทโล เมื่อครั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดช้างให้ ตำบลโคกโพ จังหวัดปัตตานี โดยท่านกล่าวว่าตั้งแต่ปี 2497 กว่าครึ่งศตวรรษ คำกล่าวนี้ มั่นคงจารึกในศรัทธา มีตำนานมากมายและ เรื่องเล่าจากบุคคลที่มีตัวตนในสังคม ซึ่งพุทธคุณแคล้วคลาดของหลวงปู่ทวด เช่น คุณจุตินันท์ พิรมภักดี เคยเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำไฟลุกไหม้ที่โค้งวังมะนาวจังหวัดเพชรบุรี รถพังยับเยินแต่ตัวเองกลับไม่มีบาดแผลใดๆแม้แต่ รอยข่วน การสวด คาถาของหลวงปู่ทวด ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา สวดสามจบครับ ส่วนความหมาย หมายถึงข้าพเจ้าขอน้อม แด่เจ้าพระคุณสมเด็จ หลวงปู่ทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นผู้มีโชค ซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้า นอกจากนี้แล้ว เมื่อเพิ่มความ เข้มขังของคาถาหลวงปู่ทวด ยังมีการเพิ่มคาถาหัวใจพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ไว้ด้านหน้าและด้านหลัง กลายเป็นพระคาถาหลวงปู่ทวดเปิดโลกนั่นเอง เริ่มต้นคือให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า นะเปิด โมเปิด พุทธเปิด ทาเปิด ยะเปิดโลกด้วย นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ ให้สวดสามจบ คือทั้งนี้ในส่วนของพระคาถาบทนี้เนี่ย เป็นการท่อง พระคาถาถอยหลัง ของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ในส่วนท้าย การใช้คาถาบทนี้ คือการให้สวดภาวนาพระคาถาก่อนขึ้นรถลงเรือ ติดต่อค้าขายจะเกิดสิริมงคล โชคลาภมากมาย ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ท่านว่าให้หมั่นสวดเจริญภาวนาพระคาถาหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดนี้เถิด จะบังเกิดสิ่งอัศจรรย์แก่ตนเองและครอบครัว ขณะเดียวกันยังมีคติความเชื่อด้วยว่า พุทธคุณคาถานั้น หากท่องเป็นประจำจะคุ้มครองให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ เช่นเดียวกับการแขวน พระหลวงปู่ทวดนั่นเอง คาถาบทนี้ยังช่วย การเงินติดขัด พุทธคุณครอบจักรวาล พระคาถาหลวงปู่ทวดช่วยได้ โดยเฉพาะผู้ที่ ต้องมีการเดินทางบ่อยๆ คาถาหลวงปู่ทวดเชื่อว่าเมื่อสวดแล้วเป็นเหมือนพุทธคุณครอบจักรวาล เดินทางปลอดภัย แคล้วคลาด การงาน การเงินที่ติดขัดก็คล่องตัว ผู้ใดที่ท่องหรือบริกรรมพระคาถาบทนี้ ด้วยจิตอันสงบและมั่นคง แล้วจะมีพุทธคุณคุ้มครองครอบจักรวาล หรือกล่าวอีกในหนึ่งคือ มีพุทธคุณครบทุกด้าน เช่น เมตตามหานิยม แคล้วคลาด ป้องกันภัย มหาเสน่ห์ มหาอุด รวมทั้งไล่ภูตผี และใช้ กันเสนียดจังไรได้อีกด้วย ในส่วนพระเครื่องของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด มีพุทธคุณเรียกว่าครอบจักรวาลก็ได้ คือดีเด่นในทุกด้าน ดังจะขอสรุป มาดังนี้ครับ 1. ผู้พกพาไว้ย่อมไม่ตายโหง ปราศจากอันตรายทั้งปวง ทั้งจากอุบัติเหตุทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ แคล้วคลาดปลอดภัย 2. เมื่อเผชิญกับเหตุการณ์ ย่อมเป็นคงกระพันแก่ผู้นั้น 3. งูพิษ ตะขาบ อสรพิษทั้งปวง สัตว์ที่มีเขี้ยวงาไม่สามารถทำอันตรายได้ 4. ในกรณีที่มีผู้ถูกงู ตะขาบ แมลงป่อง ต่อย สามารถอาราธนาพระเครื่องหลวงปู่ทวดทำการดูดพิษได้ 5. เมื่อยามที่ตกน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำทะเลผู้ที่มีประสบการณ์คล้องพระหลวงปู่ทวดหลายราย ต่างประจักษ์ในพุทธคุณว่าน้ำที่สำลักเข้าปากไปนั้น กลายเป็นน้ำจืดทั้งสิ้นไม่มีความเค็มของน้ำทะเลหลงเหลืออยู่เลย 6. มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ทั้งนี้เพราะหลวงปู่ทวดท่านนั้นเมื่อสมัยที่ยังดำรงขันอยู่ ได้รับพระราชทานยศเป็นถึงเจ้าสามีราม ผู้ที่นับถือย่อมพลอยได้อานิสงส์ข้อนี้ตามไปด้วย 7. เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม ด้วยอำนาจแห่งพรหมวิหารสี่ที่ท่านบำเพ็ญเป็นโพธิสัตว์ 8. สามารถอาราธนาองค์พระทำน้ำพระพุทธมนต์รักษาอาการไข้ทั้งหลาย ด้วยอำนาจพุทธคุณบารมีหลวงปู่ทวด 9. เป็นสื่อมงคลสำหรับผู้ที่ปฏิบัติกรรมฐาน เมื่อน้อมจิตไปที่หลวงปู่ทวด หรือพระเครื่องของท่าน ย่อมยังสมาธิให้ตั้งได้ไว้ และยังเกิดความชำนาญ ทั้งความดื่มด่ำจากกระแสพลังงานหลวงปู่ท่าน ที่ได้แผ่ออกจากองค์พระเครื่อง 10. เป็นสื่อแห่งมงคลทั้งปวง ชีวิตย่อมนำพาความสำเร็จอย่างสูงสุด ทั้งทางโลกและทางธรรม จากข้อมูลทั้งหมดที่กล่าวมาแล้ว หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผู้ที่มีความศรัทธาในหลวงปู่ทวด ทุกท่านจะได้รับความรู้และนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องทั้งการใช้พระคาถาหลวงปู่ทวดเปิดโลก และการแขวนพระหลวงปู่ทวด ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ตลอดไปสาธุขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ